คงจะดีถ้าเกิดจะมีทางที่ทำให้เราทำอะไรก็ง่ายขึ้น ไม่มีอะไรที่ทำให้เราไปถึงความสำเร็จไม่ได้ อะไรที่จะส่งเสริมให้เราทำอะไรก็ดีขึ้น ถ้าอยากรู้มาฟังกันค่ะ คุณกำลังรับฟัง สติสตางค์ สตรองสเต็ป Podcast มาฟังสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทำให้คุณใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกขั้น มาสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ 5 สิ่งส่งให้คุณทำอะไรก็ดีขึ้น บางวันก็มีเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกหนักอกหนักใจเหนื่อยหน่าย ไม่รู้จะจัดการกับชีวิตยังไง ไม่ชอบแต่ก็หลีกหนีจากมันไปไม่ได้ ยิ่งมีอายุเพิ่มมากขึ้น ชีวิตมันก็ยังไม่เคยง่ายขึ้นมาบ้างเลย ยิ่งเจอคนมาก ยิ่งมีเรื่องมาก ยิ่งทำงานมาก ค่าสังคม ค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยทำยังไงให้ชีวิตที่มีอยู่ตอนนี้มันง่ายขึ้นได้บ้าง ไลฟ์สไตล์แบบไหนที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ อะไรที่จะช่วยให้ใจเบาสบายขึ้น มาค่ะ มาดูกันว่าจะทำยังไงได้บ้างค่ะ ข้อ 1 หัวใจเรามีพื้นที่จำกัด อะไรไม่เป็นประโยชน์ เคลียร์ออกบ้าง ด้วยที่ว่าทุกวันเราต้องเจอคนเจอเรื่องราวมากมาย หน่วยความจำเราก็ลดน้อยถอยลงไม่ต่างกับหน่วยความจำในคอมพิวเตอร์ เมื่อใช้มากมันก็ไม่พอเราก็เริ่มเหนื่อยมากขึ้น หัวสมองก็เหมือนรถยนต์ เครื่องเริ่มหนืด ทำงานช้า ทำอะไรก็ติดขัด ยิ่งรีบ ยิ่งลนลาน พาให้พังกันไปหมด ยิ่งพยายามก็ยิ่งลืมข้อมูลบางส่วนไป มันเป็นเรื่องของการจัดการแล้วล่ะ เลือกสิ่งที่จำเป็นเรื่องไหนไม่จำเป็นก็ตัดมันออกไปซะ อย่าปล่อยให้พื้นที่ของคุณเต็มไปด้วยขยะ เหลือพื้นที่เอาไว้บ้าง เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ น่าจะดีกว่า ข้อ 2 เพื่อนแท้คือคนที่เหมือนเดิมทั้งต่อหน้าและลับหลัง คบเพื่อนแบบไหนคุณก็จะเป็นแบบนั้น ข้อนี้ยืนยันได้จริงๆ คุณลองมองดูรอบๆตัวคุณดูสิ คน 5 คนรอบตัวคุณเป็นคนแบบไหน ใช้ชีวิตแบบไหน กินอยู่แบบไหน แค่นี้คุณก็รู้คำตอบแล้วล่ะ ว่าคุณเป็นแบบไหน อยากเป็นคนแบบไหนเข้าไปอยู่กับคนแบบนั้นถึงจะดี คบคนดีๆ คุณก็ต้องเป็นคนดี เพื่อดึงดูดคนดีเข้ามาในชีวิต คนที่พร้อมจะอยู่กับคุณในยามคุณลำบาก หรือรุ่งเรือง เขาจะเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย ดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง เพื่อนแบบนี้คือคนที่มีคุณค่าที่คุณควรมีและควรเลือกที่จะเป็นเองด้วยเช่นกัน ข้อ 3 ไม่พอใจถึงมีเท่าไหร่ก็ไม่มีความสุข ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่มูลค่า แต่อยู่ที่คุณค่าต่างหาก อย่าให้ค่าสิ่งของมากกว่ามันควรจะเป็น คนปกติมากกว่า 90% มองสิ่งของที่ราคาไม่ใช่คุณค่า ซึ่งจริงๆมันก็ปกติแหละนะ ถ้าจะว่าไป แต่ถ้าคุณอยากเป็นคนที่เหนือกว่า เป็นคนที่คุมจิตใจตัวเองได้ มีสติ มีความพอดีในการดำรงชีวิตและเข้าใจว่าชีวิตคืออะไร สิ่งที่ควรโหยหาคือความสุขจริงๆ ไม่ใช่ราคาของข้าวของ จงเลือกที่จะมองทุกสิ่งในอีกแบบ พอใจในสิ่งที่มี แน่นอนว่าคุณต้องขยับขยายหาสิ่งต่างๆมาเพิ่มก็เป็นเรื่องปกติ แต่แค่ไม่กระวนกระวายจนเกินไป เพราะถ้าความอยากมีมากไป คุณจะไม่มีความสุขระหว่างทางที่คุณเดินตามความฝันนั้นนั่นเอง ข้อ 4 ชีวิตที่ไม่เป็นตัวเองยังไงก็เหนื่อย ทำอะไรที่คุณถนัด เพราะชีวิตการทำงานมันมีมากกว่าค่อนชีวิต หากทนฝืนไปเรื่อยๆ ความสุขคุณจะลดน้อยลงเรื่อยๆ สุดท้ายชีวิตก็ไม่ต่างกับหุ่นยนต์ ทำงานไปวันๆ ไร้ชีวิตจิตใจ อย่ายอมแพ้เงื่อนไขในชีวิต ตอนนี้ยังทำสิ่งที่รักที่ชอบยังไม่ได้ แต่ก็อย่าปล่อยมือจากความฝัน พยายามรักษาเป้าหมายของคุณเข้าไว้ ตะล่อมให้ถูกทาง ให้ทางเดินที่กำลังเดินเดินได้ใกล้เป้าหมายให้มากที่สุด จนวันหนึ่งคุณก็จะถึงเป้าหมายได้เอง ข้อ 5 ชีวิตที่ขาดสติก็เตรียมรอรับความทุกข์ที่ตามมา หลายครั้งที่เหตุปะทะกันของผู้คนบนท้องถนนเกิดจากการขาดสติ การฟ้องร้องผ่านสื่อโซเชียลมาจากความคิดชั่ววูบที่พิมพ์ข้อความคอมเมนต์ด้วยความสนุก เรื่องราวเล็กๆพวกนี้มันสามารถสร้างเรื่องราวของความสนุกชั่วครู่ทุกข์กันยาวๆให้คนมาเยอะแล้ว ก่อนจะทำอะไรให้ใช้สตินำทาง เหมือนขับรถก็ต้องตั้งสติก่อนสตาร์ท อย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบทำร้ายตัวคุณเอง มันจะแย่ทั้งตัวคุณเองและคนที่รักคุณ อย่าเพลินไปกับความสุขหรือทุกข์จนสติหลุดลอย เผลอเรอทำอะไรแบบไร้สติ บางครั้งมันอันตรายถึงชีวิตได้เลย ก็มีนะ อย่าประมาทล่ะ และนี่ล่ะ เรื่องราวของสิ่งที่จะส่งให้คุณทำอะไรก็ดีขึ้น เป็นไปได้ง่ายขึ้น ไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับคุณอีกต่อไป แค่ปรับมุมคิดนิดเดียว ทุกอย่างก็เป็นไปได้ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าจะให้รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ และหากใครยังไม่ติดตาม ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตของช่องสติสตางค์อีกต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ